โอเค test ครับทุกคน โอเค กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม ยูวายv2 นะครับ วันนี้ ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรนะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมารีวิวบักเขียวกันสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าตั้งแต่ทำคลิปมาแล้วก็ตั้งแต่ทำสภาพ เชงของบักเขียวมานะครับ ตอนนี้ ไม่เคยรีวิวเลย ไม่เคยรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะ ก็บักเขียวเชงเราก็ตอนนี้ เป็นสภาพนี้ไปแล้วนะครับ ทุกคนก็คือมันแบบ มันขี่แถวบ้านไม่ได้แล้วอ่ะก็ขี่ได้นะถ้าว่าจะขี่นะครับ แต่ว่ามันสภาพนี้ไม่ต้องสนามเท่านั้นนะ ก็ดูครับสภาพ เชดอย่างเอาไหมทุกคน ก็วันนี้จะมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังหน่อยนะครับตอนนี้บักเขียวก็เป็นเชงนะครับ ตั้งแต่ทำคลิปมาไม่รู้ น่าจะไม่เคยนะไม่เคยได้รีวิวนะครับเพราะว่าส่วนมากมีแต่คลิปพาลองไง คลิปพาลองแล้วก็ทุกคนก็อาจจะเห็นไปแล้วคร่าวๆนะครับ ว่ามันเป็นสภาพนี้ไปแล้วนะครับ ส่วนหน้าตรงนี้นะผมไม่ได้ใส่แผงคอมิเนียมนะครับ ผมตัดแผงคอเอานะครับ นี่เป็นแผงคอเดิมเลย แล้วก็ตัด แล้วก็โหลดลงมานะครับ ใครน้องๆหลายคนถามว่าเอ้ยพี่อยากได้บางโคนเห็นไหมมันแบบมันทรงแบบมันชิดล้ออย่างนี้มันสวยนะครับ น้องๆแชทกันเข้ามานะครับ เพราะว่าทำยังไงครับพี่ผมก็ไม่รู้นะรู้แต่ว่าตัดแผงคอนะครับ แล้วก็มันก็อยู่ทรงนี้ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ทุกคนนี่ ข้างหลังบางคนก็ตัดนะดูทรงเก็บทรงเลยนะครับ แล้วก็ แกนยังไม่ได้ตัด ไม่ได้ตัดเลย เพราะว่าเราตั้งแต่ตัดแผงคอมาก็แกนไม่ได้ไปตัดนะครับ จริงๆผมตัดออกไปแล้ว2นิ้วนะครับ แล้วก็พอตัดแผงคออีกมันก็เลยขึ้นมาอีกนะครับ คนดูก็จะประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นโช้คเดิมเลยนะครับ อันนี้เดิมเบิกศูนย์นะ แล้วก็ ดัมกึ่งจากฟันนะครับ เมื่อก่อนตอนที่ผมมามันเป็น ปั๊มแล้วก็จานนะ เพราะว่าเจ้าของเก่าเขาใส่ปั๊มแล้วก็จานมานะครับ แต่ผมก็เอามาเปลี่ยนใหม่เป็นดัม ฝาดัมก็จะประมาณนี้นะครับ ชุดข้างหน้านะครับ แบบนี้ก็เรียบๆสวยแล้วนะ สวยไหมทุกคนสีเขียวล้อดำ ใครที่อยากให้แต่งเติมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะ ใครอยากให้แบบเฮ้ยพี่มันต้องอะไรอย่างนี้อย่างนี้คอมเมนต์มาได้นะแต่พี่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ ฝั่งข้างหลัง ฝั่งนี้ ก็จะเป็นถัง มิเนียมนะครับ ถังมิเนียมอันนี้ขนาดไม่เล็กนะครับ มันจะเป็นขนาดกลาง ขนาดเชงนั่นแหละ แล้วก็จะมีขนาดเล็กอีกอันหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันเล็กเกินไง แล้วก็ แล้วก็เบาะตัวนี้เป็นเบาะอิตาลีนะครับคือเป็นไม่ใช่มันไม่ใช่เบาะที่ประเทศไทยนะเป็นเบาะสปอนเซอร์ผมเองนะทุกคนนี่เห็นไหมอิตาลี เขาส่งมาให้ผมใช้นะครับก็คือมีผมคนเดียวที่ใส่อยู่ตอนนี้นะครับ ถามว่าผมจะเปลี่ยนไหมผมก็จะเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเบาะทรงนี้มันไม่ได้นะครับว่าจะเปลี่ยนเป็นแบบบางไงแบบเชงที่เขาใส่กันนะครับ เพราะว่ามันไม่เข้าทรงไงนะครับก็จะประมาณนั้น แล้วก็ โช้คนี้เป็นโช้คชัยโยกอล์ฟนะครับ นี่ชัยโยกอล์ฟ เลยชัยโยกอล์ฟแล้วก็ ดุมก็กึ่งจักฟันนะครับ แล้วก็ท่อเจม ริสซิงนี่เลยเจมริสซิง เสียงก็เอาอยู่นะก็จะประมาณนั้นแล้วก็ ไม่มีอะไรนะทุกคนเพราะตรงนี้ทุกคนก็น่าจะรู้ไปแล้วนะครับ อาร์มก็เป็นอาร์มย่นนะครับแต่ว่าย่นไม่สุดนะก็อยากให้เปลี่ยนก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ อยากให้เปลี่ยนแบบย่นเข้าไปสุดๆเลยก็คอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ ไม่มีอะไรและคนดูมาดูสเตอร์ตัวนี้ผมใส่14 24นะครับ ข้างหน้า14หรือวะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ไม่เห็นหน่อยไม่เห็นตัวเลขลืมแล้วอ่ะคนดูน่าจะ14นะ14แล้วก็หลัง24นะครับเห็นไหมนี่หลัง24 24ฟันแล้วก็ ไม่มีอะไรเละ หมดแล้วก็จะประมาณนี้รีวิวคร่าวๆนะครับคนดูทุกคนก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรนะไม่รู้จะพาลองอะไรเพราะว่าช่วงนี้ช่องใหญ่เราก็ หายไป2 อาทิตย์นะครับก็คือยังดูคลิปได้ปกติเลยแต่ว่าลงคลิปไม่ได้นะครับโอเค เดี๋ยวจะ test รถให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับถามว่าตัวนี้ทำไมพี่ไม่ใส่เข้าไปข้างในนะครับก็คือคลิปที่แล้วที่ผมลงช่องใหญ่นะครับที่ผมพาน้องพิการคนหนึ่งที่เขาพิการมือขวานะครับที่ย้ายคันเร่งมามือซ้ายนะครับก็ยังไม่ได้ใส่เข้าไปคืนนะ ก็เลยเอาไว้ก่อนโอเคไปเดี๋ยว test รถให้ทุกคนได้ฟังกันสักนิดหนึ่งนะเดี๋ยวให้ทุกคนได้ฟังเสียงก่อน หลายคนบอกเอ้ยพี่รถ บักเขียวเนี่ยเสียงโคตรเพราะเลย ให้ทุกคนได้ฟังกันเลย ไอ้ 0.5 กันเลย นี่ 0.5 โอเค ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ รถขโมยมาหรือเปล่าเราใจไหม มาแล้ว บอกเลยว่ารถไม่ได้ขี่นาน ขี่แต่ยักษ์แดงขี่แต่รถใหญ่ไม่ค่อยขี่นานนะครับ เครื่องมันยังเย็นอยู่คนดู เพราะว่าเราขี่ออกมาแล้วก็ถ่ายคลิปเลยนะครับ กล่องนี้กล่องเดิมนะครับไม่ได้ remap นะตัวนี้กล่องเดิมไม่ได้ remap โอเค test สักตลบหนึ่ง โอเค เครื่องมันยังเย็นอยู่นะรถไม่ได้ขี่นาน ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเพิ่งเอามาขี่วันนี้วันแรกเลยเอามา test รถแล้วก็เอามาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับ เครื่องมันยังเย็นอยู่อะ รถไปไหนขี่รถนำ รถไม่ได้ขี่นานนะครับแล้วก็น้ำมันเนี่ยในถังบอกเลยว่าเป็นเดือนแหละเพราะว่ารถคันนี้ผมไม่ค่อยได้ขี่เท่าไหร่นะเพราะส่วนมากผมขี่แต่ นั่นแหละยักษ์แดงนะครับ นี่คันนี้ก็มันแบบมันเป็นรถ ดูดิทุกคนก็ดูข้างล่างดิ นี่เข้าดูข้างล่างใกล้ๆนะ บอกเลยยุบหมดอ่ะขอท่อแล้วก็ส่วนชุดสีเห็นไหมถลอกฝั่งนู้นส่วนมากจะถลอกกว่า นะครับ ว่า <laughs> แต่ก็ เพราะว่ามันขี่แถวบ้านไม่ได้นะครับมันไม่ใช่แบบมีอย่างนี้ตลอดไงก็คือแถวบ้านผมมันไม่มีอย่างนี้ตลอดนะครับมันก็มีแบบคุกคักคุกแคกคุกแคกมีลงมีหลุมบ้างนานๆทีจะขี่นะครับใครที่อยากให้ผมแต่งเติมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับนี่เลย บักเขียวของเรานะครับ ใครอยากให้แต่งเติมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับอยากให้พี่ทำอะไรนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ยังไม่ได้บอกลูกนะครับอันนี้ก็เป็นลูก53นะครับ53ลิ้น28นะครับ แค่นั้นนะครับ ทำแค่ช่วงบนนะครับข้างล่างไม่ได้ทำนะครับ โอเคใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยนะครับไปแล้วทุกคน ไม่มีอะไรแล้วนะใครอยากให้แต่งเติมอะไรกับบักเขียวก็คอมเมนต์มาได้เลยนะไปแล้วทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ